เขาต้องวางฟอร์มครับ ผมมองนะฮะผมมองเกมเนี่ย เขมรยังไม่ยอมแล้วครับต้องปิดไทยต้องปิด ปิดเลยปิดสนิทก่อนวันประชุม เจ บี ซี นะครับปิดสนิทก่อนวันประชุม เจ บี ซี พอประชุม เจ บี ซี เด็กๆไปคุยกันนะครับตัวแทนไปคุยกัน นะครับคิดว่าฝ่ายเราก็คงจะมีท่านภูมิธรรมไปคุยกันฝ่ายเขาก็อาจจะให้รองนายกกับรัฐมนตรีกลาโหมระดับเดียวกันมาพูดคุยฝ่ายทหารก็ไปคุยกันด้วย นะครับไปคุยกัน อาจจะจบลงเขาถอนทหารกลับคืนเราถอนกำลังออกมา มันก็จบ นะครับ แต่ว่าถ้าท่านยังตรึงกำลังไม่ยอมถอนมันก็ไม่จบไม่เฮี้ยก็ลบกัน นะครับ ก็แค่นั้น นะฮะ ไอ้มาตรการอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยมันก็ต้องเข้มขึ้นเข้มขึ้นเข้มขึ้นนะครับ เข้มขึ้นเข้มขึ้น ตอนนี้เขายังเจาะรูให้หายใจนะยังเปิดเป็นช่วงเวลานะครับเปิดเป็นช่วงวันนะครับแต่เจ้าหน้าที่ หัวใจคือตัดคนไปเล่นก่อน นะครับคนไทยที่จะไปเล่นเนี่ยอย่าให้แม่งข้ามไป นะครับ อันเนี้ยกระแทกไปที่ขั้วหัวใจเขาเลย กระแทกไปที่ขั้วหัวใจเขาเลยนะครับ ตอนนี้ไอ้โน่นจะดีสิ ไอ้บ่อน บ่อนสามเหลี่ยมทองคำอะนะครับ ไอ้คิงโรมันจะดีแล้วปิดชายแดนเขมรนะครับตอนนี้ไอ้คนเล่นเนี่ยส่วนใหญ่แม่งอยู่แถวกรุงเทพ มันก็ต้องขึ้นเครื่องบิน ขึ้นเครื่องบินไปลงโน่นเชียงราย บ่อนคิงโรมันเต็มเลย บ่อนแม่สายเต็มเลย บ่อนแม่สอดเต็มเลย นะครับ กาญจนบุรีก็ยังปิดด่านอยู่ นะครับมันมีปะทะกันไงมันมีปะทะกันบริเวณแนวชายแดนระหว่าง กองกำลังทหารเมียนมากับกะเหรี่ยง ยังไม่เปิดนะครับโน่นเจ้าของบ่อนโน่น happy เลยนะครับ นะครับเจ้าของบ่อน สามเหลี่ยมทองคำทางเชียงแสนนะครับเศรษฐกิจไปคึกคักตรงโน้นนะครับจากคึกคักแถว จันทบุรีตราดสระแก้วก็ไปคึกคักทางเหนือนู่นนะฮะ ก็ต้องรอดูหลังวันที่สิบห้าครับหลังวันที่สิบห้าเนี่ยนะฮะว่าเขาจะ คุยกันแบบเมืองพี่เมืองน้องหรือเปล่านะครับ คุยกันแบบเมืองพี่เมืองน้องหรือเปล่า โอ้ย เราไม่ต้องกลัวแล้วครับแรงงานเขมรที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย กลัวว่าแรงงานเขมรจะมาเข็นฆ่าคนไทยเผาโรงงานเผาบ้านคนไทย <laughs> กลัวจะโดนกระทืบสิคนไทยแม่ตั้งเจ็ดสิบกว่าล้านคน เขามาอยู่สองแสน นะครับเขามาอยู่สองแสน นะครับ และพวกนี้เขา ไม่เหมือนชาวพม่านะไม่ใช่กะเหรี่ยง มันจะมี แรงงานเราเนี่ยจะมีเมียนมาลาว เขมร หลักๆเลยที่เข้ามาทำงานประเทศไทยพม่าเยอะที่สุดนะครับ พวกนี้เขามาไม่ได้มาเป็นสปายสายลับครับ ไม่เป็นสปายสายลับครับ เขา มาหาเงินให้ครอบครัวเขาบ้านเขาอยู่ลำบากนะครับ นะครับบ้านเขาอยู่ลำบากนะครับ ถ้าเราผลักดัน แรงงานเขมรออกเนี่ยแรงงานพม่าชอบใจเลยครับแรงงานพม่ากับลาวชอบใจครับ แรงงานพม่าเขาชอบใจเลยนะครับ เพราะว่า เขา ไอ้พี่น้องชาวสวนแถวจันทบุรีระยองตราดสระแก้วปราจีนอะไรไม่ต้องครับ ท่านมาโอดโอยว่า ไอ้นายกสมาคมหอการค้า ชายแดนไทยกัมพูชามาโวยนะครับว่า จำเป็นต้องใช้แรงงานในการเก็บทุเรียนไอ้ห่ามึงไม่ต้องกลัวหรอก บอกมาเลยนะครับขึ้นเว็บมาเลยว่าต้องการคนงานกี่คนเดี๋ยวส่งแรงงานพม่าไปแรงงานลาวไป นะ ก็บ้านเมืองเขาจะรบกันเขาทะเลาะกันอย่างนี้มึงจะไปเห็นแก่ตัวไงเล่า นะครับ เงินสิบสองล้านใช่ไหมที่ท่านถามว่าเป็นเงินของใคร งั้นเงินสิบสองล้านเนี่ย จะนำความซวยมาครับ คือมีทนายท่านหนึ่งไปแสดงตัวเป็นเจ้าของเงินนะครับ ตอนนี้ตำรวจมันสงสัยสิว่าเงินตั้งสิบสองล้านเอาไปทิ้งได้ยังไง เป็นผมเนี่ยโอ้โหหายไป พันบาทนี่กูก็ตามหาแล้วเงินในกระเป๋าผมเนี่ยผมนับตลอดนะครับว่ามีเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับไอ้เรามัน ไอ้นี่สิบสองล้านมัดเป็นปึกๆอย่างนั้นนะ นะครับ เขาก็ตรวจสอบแล้วครับ ทางเลขาปปชมายอมรับแล้วว่า เป็นสามีของระดับผู้อำนวยการ ในปปช ซึ่งเป็น คณะอนุกรรมการปปช ซวยเลยครับ ซวยเลยครับ ตอนนี้ก็ต้องไปตรวจสอบดูบัญชีทรัพย์สินว่าคนระดับ สี่แปด สี่เก้า ของปปช ชี้แจงทรัพย์สินเปล่าไม่ได้ชี้แจงก็ซวยไตห่าเลยก็ซวยเลยครับนะเงินสิบสองล้านนะ ซวยเลยครับ นะ เราอย่าไปสนใจเลยนะครับ มาสนใจไอ้เรื่องนี้ดีกว่านะครับ มาสนใจเรื่องบ้านเมืองเราดีกว่านะครับเป็นกำลังใจ สนับสนุนทหารเป็นแรงใจให้ทหารร่วมกันดีกว่านะครับ ก็ ขอบคุณ นะครับปลื้มใจนะครับหลวงปู่ศิลานะครับที่มอบเงินบริจาคให้กับกองทัพภาคที่สองไป นะครับสองล้านกว่าบาทนะครับ หลวงพ่อวัดดังๆที่อื่น นะครับ ไปร่วมบริจาคก็ได้ครับ ผมเอง ยังไม่นั่นนะครับที่จริงเนี่ย ถ้ามันเกิดมีการ ปะทะกันขึ้นปุ๊บเนี่ยก็อาจจะแนะนำให้ใครก็ได้นะครับเป็นศูนย์รวมให้คนไทยบางคนเนี่ยมันอยากจะไปช่วย อยากจะเอาของไปให้บางทีมันก็ไม่ได้มีตังค์เยอะนะครับ ช่วยกันคนละร้อยสองร้อยห้าร้อยตามกำลังศรัทธานะครับผมว่าแป๊บเดียว แป๊บเดียวนะครับ น้ำใจของคนไทยรวมกันเนี่ย ขนาด น้ำท่วม แถวอุดรเนี่ยนะครับ คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์เป็นศูนย์รวมบริจาคยังได้ตั้งห้าสิบหกสิบล้าน นะครับ แป๊บเดียวนะครับมาเนี่ย ขวัญกำลังใจของทหารที่ประจำแนวชายแดนต้องดีนะครับ เดี๋ยวรอสถานการณ์หลังวันที่สิบห้า สิบสี่หลังวันที่สิบสี่ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับเราค่อยมาอ่านเกมกันอีกทีนะครับ มาอย่างไงก็อาจจะเป็นศูนย์รวมบริจาคนะครับตั้งบัญชีของกองทัพมานะครับ แล้วได้เงินบริจาคเท่าไหร่นี่แจกทหารเลยครับ นะครับแจกทหารเลย แจกทหาร ที่ทำหน้าที่อยู่แนวชายแดนทุกคนเลยนะครับตั้งแต่จันทบุรีตราดขึ้นไปยันโน่นเลย นะครับ แจกทุกคนครับหารกันเลยแจกกันให้เห็นเห็นอย่างเงี้ยนะครับ เขาจะได้ให้ลูกให้เมียเขาไว้ใช้กินที่บ้านนะครับ อาหารการกินมันก็เยอะอยู่แล้วนะครับตอนนี้คนจะไปบริจาคเขาไม่รู้จะไปบริจาคจุดไหนนะ เขาไม่รู้จะไปบริจาคจุดไหนนะครับกองทัพ จะออกมารับบริจาคก็ไม่ได้เดี๋ยวมีไอ้พวกปากดีมาบอกอีกว่า ยังไม่ทันลบเลยฮะ มาขอเงินแล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ยไม่ได้ครับมาเนี่ย ต้องเป็นตามขั้นตอนไปครับเป็นไปตามขั้นตอนนะฮะ มา เดี๋ยวเราช่วยกันครับผมก็จะมาเป็นกระบอกเสียงให้ครับ ว่าช่วยกันไปบริจาคบัญชีนี้นะครับ แล้วก็ต้องดีแคลร์บัญชีด้วยว่ามีเงินเข้าเท่าไหร่วันหนึ่งมีเข้าเท่าไหร่นะครับมาจากใคร นะครับผมอาจจะมานั่งไลฟ์สดเป็นวันก็ได้ว่าขอบคุณนะครับคุณนี่บริจาคเท่านี้คุณนี้บริจาคเท่านี้คุณนี้บริจาคเท่านี้นะครับได้เงินเท่าไหร่มอบให้แม่ทัพไปแจก นะครับ และน้องๆก็มาตั้งกลุ่มกันนะครับใครได้รับเงินแล้วไม่ใช่ไปโดนนายอมอีก นะ มันต้องรัดกุมนะครับเรื่องเงินเรื่องทอง ผมเคยมาเชิญชวน ทุกท่านเนี่ยบริจาคเงินทำบุญนะครับบริจาคเงินทำบุญ ผมจะไม่แตะเงินเลยนะเรื่องเงินนี้ผมจะไม่แตะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดดอนทองของหลวงพ่อวัดดอนเกลือของหลวงพ่อสายทอง ที่เปิดให้บูชาพระเพระอะไรเนี่ยพอได้ยอดเงินผมไม่แตะเงินเลยครับ ไปบริจาคช่วยวัดป่ารกฟ้าบูรณะศาลาการประเรียน แค่เดือนเดียวก็ได้ยอดเงินมาตั้งกี่ล้านก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว นะครับ จำไม่ได้แล้ว นะครับแป๊บเดียวครับมาเนี่ย พวกเรา หัวจิตหัวใจเป็นหนึ่งเดียวกันครับช่วยกันคนละร้อยห้าสิบบาทอะไรเนี่ยตามอัตภาพนะครับมันรวมๆกันทั่วประเทศแล้วมันเยอะครับ มันเยอะครับ เห็นเด็กเก็บขวดน้ำเด็กลำบากพวกเรายังแห่กันบริจาคเลยนะครับ แล้วก็ไอไอ ขนาดวัดไร่ขิงเนี่ยไอแย้มเอาไปตั้งเจ็ดแปดร้อยล้านน่ะ นะครับไอหาแย้มเนี่ย ไปติด หลงผู้หญิงไปติดหอยนะครับไอ้แย้ม